แพนมีสูตรลับมาบอกคุณสำหรับใครที่กังวลเรื่องการตกแต่งภาพต่างๆนะคะ คลิปนี้จะเป็นทางลัดของคุณทำไมแพนถึงแนะนำ Canva มาดูกันค่ะว่า Canva เนี่ย ให้สูตรนี้กับเราให้ความรวดเร็วกับเรายังไงมาดูกันเลยค่ะ ใครที่ต้องการทำปกเพจ ปก YouTube นะคะ Canva คือคำตอบของทุกคน ให้เราเปิด Canva ของเรานะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า YouTube ไปเลย เราจะเห็นนะคะ แม่แบบของวิดีโอขนาดไซส์เขาจะจัดเตรียมให้เราเรียบร้อยแล้ว เรามีหน้าที่แค่ดูแพลตฟอร์ม ดูแม่แบบที่เรารู้สึกว่ามันโอเคที่สุด มันสวยและมันเข้ากับคอนเซปต์เรา มันตรงกับคอนเซปต์เรานะคะ อ่ะ พิมพ์คำว่า YouTube อย่างเดียวนะ แพนจะขอยกมาหนึ่งตัวอย่าง ขอเลือกก่อน อ่ะ สมมุติว่าแพนอาจจะทำปกเกี่ยวกับการเที่ยวทะเล เป็น หน้าปกคลิปนะคะ ในการทำ ในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะ อ่ะ หลังจากนั้นเรา เราจิ้มลงแม่แบบเลย จิ้มเสร็จเนี่ย เราจะเห็นแพลตฟอร์มแล้ว ทีเนี้ยรูปคนเนี่ยคือเปลี่ยนเป็นรูปเรา โดยการจิ้มไปที่รูปคนแล้วก็เลือกแทนที่เลย ใครที่ยังไม่มีรูปภาพก็อัพรูปภาพเข้าไปได้นะ ของแพนมีรูปแล้ว แพนก็จะเอารูปที่แพนเคยอัพลงไป อ่ะ เมื่อเราได้รูปแบบนี้มาแล้ว เราต้องการลบพื้นหลัง แล้วตัว Canva Pro เนี่ย สามารถลบพื้นหลังได้เลย ก่อนหน้านี้แพนเคยทำคลิปที่ลบใน เว็บของ Remove บี จี อ่ะ ตอนนี้พอเราตัว Canva เนี่ย เขามีพื้นหลังให้ให้เราแบบลบได้เลย ไม่ต้องทำหลายขั้นตอน คือเราจบในเครื่องเดียว อ่ะ จากนั้นไปที่ Effect ค่ะ แล้วเราไปที่เครื่องมือลบพื้นหลัง ทุกคนดูนะ ตอนนี้ประมวลผลอยู่ รอนานนิดนึงทุกคน แต่ถ้าเครื่องใครเร็วก็จะเร็วกว่านี้นะ เนี่ยทุกคนดูสิคือเนียนมาก แล้วเราสามารถปรับแต่งรูปภาพได้เลย ทีเนี้ยคอนเทนต์ด้านข้างเราก็เขียนเลยว่าเจอกันที่ไหนอ่ะเจอกันที่พัทยา แบบนี้ค่ะ เที่ยวเมืองไทยก็ว่าไป แล้วแต่ว่าคอนเทนต์เราคือยังไง เนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็ได้คอนเทนต์ที่แบบ เราก็ได้พื้นหลังที่มันโอเคอะพื้นหลังโอเค คอนเซปต์ตรง แต่ว่ารูปอ่ารูปที่แพนยกตัวอย่างทุกคนก็อาจจะเอาไปทำรูปของตัวเองได้นะคะ ถ่ายรูปให้มันตรงกับคอนเซปต์ของเรานะคะ แล้วก็คอนเทนต์หัวข้อต้องชัดเจนนะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็กดอัปโหลด กดอัปโหลดตัว Canva ก็จะถามให้เราอะดาวน์โหลด ทีนี้เขาก็จะเขียนว่าเราจะดาวน์โหลดเป็นอะไรเนี่ย เขามีให้ครบอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ไฟล์สำหรับพิมพ์ พี ดี เอฟ เอยหรือว่าจะเป็นพวก กิฟต์ ภาพต่างๆนะคะ ทีนี้เราก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ และทีเนี้ยพอเราได้แล้วเราก็เอาไปใส่ปกคลิปได้เลยอ่ะทุกคนไปดูอ่ะแพนดูให้ดูนะว่ามาว่าจะมาไหมเนี่ยก็โอเคก็ work เลิศไหมคะ แป๊บเดียวเราไม่ต้องเสียเวลาเพราะตอนนี้เราเร่งเลยค่ะ เร่งมือ โอเคไหม ถ้าคลิป
ประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับสาระดีๆไว้ด้วยนะคะ